สวัสดีค่ะพี่น้อง เช็คซ่องกันค่ะ สีแดงสดใสค่ะสวยงามค่ะ วันนี้กี่ซองนะเจ๊1,000 ซองใช่ไหมคะ
1,000 ซอง
เตรียมพร้อมนะคะ
ซองอีหยังล่ะ
ฮะ
ซองอีหยัง
ฉันอ่านว่าออกได้นี่ภาษาละติ
ใส่อ่านเบิ่งดูนั่น
ซองประปา
อิชิเรชินะอินซูเร
อ่านเบิ่งดูอ่านดู
เอรู้จักแต่เอปีเลยค่ะ อันนี้อ่านบ่ออกเลยอย่างนี้ ซันอย่างนี้ โอ้ยเนาะ ว่าทางหลังอ่านเดี๋ยวอยู่นี่อ๋อนี่ไงคะ
จาก ภาษาไทยมันมีอยู่
ภาษาไทยอยู่ข้างหลังนะคะ ตื่นเต้นค่ะพี่น้อง
ซองประปาด้วย
แพ็คค่ะแพ็ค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 วนไปค่ะ แพ็ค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 วนไปนะคะ ถ้าได้ตัดชุดใหม่อยู่ไหนบ้าน จะไหนที่แล้วชุดใหม่ ใส่จังได้เนาะผู้บักไงเนาะเจ๊ เสียดายผ้าเนาะ
สองผืนหุ้มเลย
เฮ้อ
สองผืนตุ่ม
เอา ตุ้มเป็นผืนนะบ่
เออ
จะมาบ่ได้นั่นติ
เนี่ยฉันไม่ได้ตัดนะเสียดายผ้า
ได้แล้วได้แล้ว สีงามๆเนาะ สีสวยนะคะ
ตีมสีแดง
อันนี้เป็นวิธีขั้นตอนนี้ค่ะ
ตีมแดง
เอาเสียงลำมาออดอ่อนเอาเสียงลำมาออดอ่อน
ตอนเย็นที่ได้ฟ้อนใส่วงดนตรีบ่วะ
โอ้ยมีกองยาวอุ้ยมี
มีตรงล้าง
โปงลางวะเนาะ
ได้ ตามคำขอไป
จ้ะ ฉันขอนะเด้อ
บ่แห่ขันหมากที่ มีกองยาวบ่นี่
เออ
แต่วง
ต้องมีกองยาวด้วยเนาะ
มันต้องมีกองยาวเด้แห่ขันหมาก
เมน
ฉันจะต้องไปเป็นฟังเจ้าบ่าวเด้แบบนี้
เมนอีดี
เพราะว่าต้องไปฟ้อนกองยาวเด้
โอ้ตายแล้วหากองยาว
เจ้าก็อยู่ฟังเจ้าสาว
โอ้ยเนาะ
แต่ฉันที่ถือสากเจ้าก็ถือโคกฉันที่เอาสากมันยัดใส่โคก
บอเดี๋ยว บ่เป็นอย่างให้ตองอันเป็นไฟล์คุณแม่บอจะไปให้ของยานำที่คือต้องจากที่เรียกอันตอนที่เพิ่นแท้แล้วเราจากที่เข้ามาเขาที่เข้ามาเอาซากต่ำ
เออฉันจะเป็น
ก็จะเป็นโคกข้างหลังว่าผิดจะเป็นซากเจ้าแฮซากมา
เออฉันจะเป็นสาก แมนที่เอามาตำโคกเด้แบบนี้
โอ้ยหรือว่าที่แรกน้ำจันโอ้น้ำมัน น้ำวานดีกว่า เรียกน้ำวานเป็นอย่างนี้ จะได้เป็ด
ประตูเงินประตูทองจัดนี่แหละตั้งแต่ปากทางหัวขอไปเลย
เล็บเนาะ
ประตูเงินประตูทองมันต้องมีหลายๆเด้
ไม่ถึงวันนั้น ก็ยัง วันนี้
งานปุ๊บปั๊บ
ตื่นเต้นน้ำข่อยพอ แต่มันก็เร็วครับนี่เนาะเฝ้าก็ถือว่า ฟาดเรียบไปด้วยนะจีเนาะ
ถือว่าฟ้าแลบวิวาฟ้าแลบ
เนาะครับ
แป๊บเดียว
เลิศ อย่า ให้เขารู้ เพลงนี้ คุณจะแบ่งร้องเพลงนี้ชูเหรอ
เออฉันจะโชว์เพลงนี้ดิ
จะไปเจ็บอีหยัง เออ
เจ็บโต
โอ้ เนาะจะมันสวย
ฉันต้องรับสมัครได้มีคู่ต้องมีคู่ไปงานแต่งหญิงบ่ได้เด้
โอ้ยอย่ามาขู่ทำไมเอ้ย มึงรู้เหรอเขาก็ ป้าของคนที่เรียนงานมื่นเขาเมื่อวันที่29สามงานด้วยเจ๊
เออเรียนไปเลย ขอ
มันบอกเหรอเอาสามงานพอดี
เนี่ย
ตัว
เอาสวย
29อ่ะ
จันตวงสวยและรวยมากนี่
แคปชั่นกู
เออ
พูดอะไรก็พูดได้ตัว มีพวกนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคต
เนี่ยฉันต้องรับสมัครคู่ด้วยนี่